สวัสดีครับพบกับ Neko CaptainNoob นะ ช่วงนี้ผมติด SF2 นะหรือ Special Force 2 หรือถ้าเป็นเซิร์ฟยุโรปจะเรียกว่า S.K.I.L.L แล้วก็ถ้าเซิร์ฟอเมริกาจะเรียก Soldier Front 2 นะ อันนี้ผมเล่นเซิร์ฟอเมริกาในชื่อ Soldier Front 2 นั่นเอง สำหรับคลิปนี้นี่เราก็แบบเล่นแก้เซ็งนะ คือจะว่ามันเป็นการ training ส่วนตัวของผมนะ ก็คือฝึกยิงหัวกับ bot อะ จะบอกได้เลยว่า SF2 เนี่ยภาพสวยขึ้นกว่าภาคแรกเยอะนะ แล้วก็การยิงอะไรเนี่ยก็เปลี่ยนไปเยอะนะ สังเกตนะสามารถเล็ง iron sight แบบ Call of Duty ได้ แต่เข้าจริงๆเนี่ย แค่ hipfire มันก็แม่นอยู่แล้วนะ สำหรับปืนที่ผมใช้อยู่นี้ก็จะเป็นปืน SIG 551 ซึ่งใน SF2 เนี่ย ปืน SIG 551 เนี่ยจะเด่นขึ้นแบบ โหดสุดๆนะ คือภาคแรกเนี่ยมันลั่นช้าแปลกๆนะ แต่พอมาในภาค 2 เนี่ยก็ ลั่นเร็วขึ้นนะอ๋อจริงๆภาคแรกเนี่ยมันมีรุ่น EVL SIG 551 ด้วยนะ ก็ ลั่นเร็วขึ้นแต่ว่าความนิยมมันก็ ยังไม่พ้นพวกปืนยอดนิยมเช่น M4A1 AK74 หรือแม้กระทั่ง Snipe PSG1 เนี่ย แต่พอในภาค 2 นี่มันโหดขึ้น คือนอกจากจะลั่นเร็วขึ้นไม่พอนะมันนิ่งเกินอ่ะ เนี่ยสังเกตได้ว่า บางครั้งเนี่ยขนาด ไม่เล็งเลยก็คือ hipfire เนี่ย ยังยิงหัวได้ชิวๆมากขนาดอยู่ระยะไกลมากๆนะ แต่บางทีเราก็จำเป็นต้องเล็งศูนย์เปิดหรือ aim down the sight เพราะว่า ระยะที่เรามองเห็นเนี่ยมันจะมองได้ไกลขึ้น คือเหมือนมุมกล้องมันซูมไปข้างหน้านิดนึงก็อัตราการขยายก็สักประมาณ 1.5 เท่า แต่เวลายิงระยะใกล้ถึงระยะกลางไกล hipfire ก็ดีสุดอยู่ดี มันจะต่างจาก Call of Duty นิดนึง คือ Call of Duty เนี่ย hipfire จะบานนะแต่นี่ hipfire โคตรนิ่งสัสๆเลยเนี่ย ก็สังเกตนะ hipfire ยังยิงหัวแตกโพะๆได้เลย สำหรับ SIG 51ในภาค 2 เนี่ยการยิงแบบ tapping หรือไม่ก็การยิง burst ทีละ 2-3 นัดเนี่ยจะนิ่งมาก แต่สเปรย์จะค่อนข้างบานนะ แต่ถ้าลองกด 2 นัดย้ำๆเนี่ยมันจะนิ่งสุดๆอย่างเนี้ยนะครับ คือการ คุณจะคิดในใจว่านี่คุณเล่น PB อยู่หรือเปล่าเนี่ย นิ่งขนาดนั้นแล้วก็อย่างคือ SF2 เนี่ยยิงหัวนัดเดียวส่วนใหญ่จะตายหมดนะ เมื่อกี้ลูกหมดนะเก็บ AK มาซ่อนไหน เนี่ย พอมาใช้ AK นี่ต่างกันลิบเลย แบบมันรู้สึกว่า SIG มันโกงเหลือเกินนะแต่ AK ถ้ายิงดีๆมันก็โหดนะ เพราะใน SF2 เนี่ย ปืน AK รุ่นนี้จะเป็นปืน AK 103นะ หน้าตามันก็เหมือนตัวรุ่น 74 ในภาคแรกแหละแต่ว่าใช้แม็กกระสุนขนาด 7.62 x 39 นะ ระยะนี้ก็โหดมากนะใช้ iron sight เล็งพยายามเล็งประมาณนี้มันจะยิงหัวได้ชิวมากเนี่ยสังเกตยิงหัว4ตัวรวดเลยนะ คือตอนไปเล่นกับคนจริงๆผมก็ เล่นสไตล์ประมาณนี้ก็คือเล็งที่หัวเป็นหลักนะ ไม่ว่าจะเล็งหรือไม่เล็งยังไงช่าง พยายาม ตั้งเป้าให้อยู่ในระดับหัวของฝ่ายตรงข้ามอยู่ตลอด บางครั้งผมไปยิงอย่างเงี้ยนะโดนฝรั่งหาว่าใช้โปรเลยนะ คือปืนนี้มันนิ่งกันไป ผมว่า SIG-551 เนี่ยมันใช้ง่ายกว่า M4A1 นะ เพียงแต่ผมรู้สึกว่า M4 ใน SF2 เนี่ยสเปรย์แม่นนะ คือวิถีกระสุนมันตรงมาก แต่ SF2 เนี่ย ปืน SIG-51 ใน SF2 เวลายิงรัวเนี่ยมันจะแบบ กดค้างจนหมดแม็กเนี่ยมันจะค่อนข้างกระจายนะ แต่ยอมรับจริงๆว่ามันดีดน้อยมาก ยิง burst หรือยิงแบบทีละนัดแต่ tapping เนี่ย แทบจะไม่มีแรงดีดเลยนะอย่างเงี้ย ปืนไม่ดีดเลย นี่กูกำลังเล่น AUG ใน PB หรือเปล่านิ่งสักขนาดนี้ สำหรับด่านที่เล่นนี่ก็คือด่าน Desert Camp ในภาคแรก แต่ว่าในภาค2เนี่ยปรับปรุงซะสวยขึ้นเยอะนะ เนี่ย ทางลงนี่แล้วก็คุ้นเคยดีนะ ทางลงไปที่วางระเบิดชั้นล่าง นี่ก็จะเป็นห้องใต้ดินนะ โอ้มันโผล่มานะเชี่ยยิงไม่โดน เวละเลือดเหลือ2 <laughs> ส่วนระบบเลือดใน SF2 เนี่ยก็ จะสังเกตนะมีเลือดกับ AP นะ AP ก็คือค่าเกราะ เลือดไม่มีการ regen นะถ้าเทียบกับ Call of Duty เนี่ย Call of Duty จะใช้ระบบ regen เลือดแทนนะ แต่นี้จะใช้ระบบเลือดตามปกติเหมือน FPS ทั่วๆไปในยุคก่อนๆนะไม่ว่าจะเป็น Counter-Strike หรืออะไรก็ตามที่ใช้ pattern นี้นะ ก็ถือว่าสมดุลกว่าแบบระบบ regen นะ คือ regen มันแบบว่ามันเหมือนจะต้องแคมป์เลย คือพอเจ็บหนักปุ๊บหาที่กำบังหลบแป๊บเดียวเลือดก็กลับมาเต็มแล้ว มันเลยชิลกันไปนะสำหรับเกมที่ใช้ระบบ regen แต่นี่คือวัดความสามารถในการเอาตัวรอดล้วนๆเนี่ย คือเลือด100เต็มเนี่ย จะดูว่าเราจะเอาตัวรอดได้นานแค่ไหนนะโดน AK ยิงตายห่าเลยทีเดียว สำหรับการเล่นกับ bot ในรอบนี้เนี่ย คือผมตั้งแบบ ฝ่ายเรามีแค่2นะส่วน bot มี8ส่วนที่ผมตั้งระดับ easy นี่คือไม่ใช่ว่าผมไม่ใช่ผมจะกากนะ แต่ยอมรับจริงๆว่า bot ระดับ hard ใน SF2 ยิงโคตรโคตรโหดมากเลย แบบว่าขนาดทั้งทีมรุมยิงยังเอาไม่อยู่อะถ้าเป็น hard นะ มันยิงโหดมาก และที่เล่น easy ในรอบนี้คือผมจะฝึกยิงหัวด้วยนะ แล้วก็จะลองได้ว่า ระดับ easy 5,000 แต้มเนี่ย ผมจะยิง bot ได้กี่ตัวนะ โดยที่เน้นใช้ SIG-51 ยิงหัวเป็นหลักเลย โอ้เชี่ย ไม่เรายิงไม่แม่นเลยรอบนี้นะยิงไม่โดนเลย เนี่ยพยายามแบบ tapping อย่างเงี้ย แล้วคุณจะยิงหัวได้ไม่ยาก ต่อให้คุณยิง hipfire ตลอดทั้งเกมก็ได้ คือบางรอบเนี่ยผมก็เล่น SIG แบบว่าไม่เล็งเลยทั้งเกมนะ เพราะแค่ hip มันก็โกงอยู่แล้ว แต่การใช้ iron sight ช่วยแบบนี้มันก็ไม่เร็วไงแล้วพยายามเล็งที่หัวอย่างเงี้ยนะ เล็งสูงๆหน่อย ขอแค่ยิงหัวอย่างต่ำนัดเดียวก็ดับแล้ว เนี่ยขนาดศัตรูอยู่ไกลมากเลยยังยิงโดนได้ชิวๆเลย เสียงโพละยิงกันเล่น PB ยอมรับจริงๆว่ามันนิ่งนะ โอ้ตอนนี้แต้ม 2,900 แล้วล่ะ แต่ส่วนตัวผมว่ารายละเอียดด่านสวยขึ้นเยอะ ถ้าจะไม่ผิดนะเหมือนภาคนี้จะใช้ Unreal Engine 3 นะ สำหรับสเปคของผมเนี่ยผมสามารถเล่นระดับ medium ได้ลื่นอยู่แต่นี่ผมปรับ low นะเพราะว่า ถ้าผมเล่น medium เนี่ยมันลื่นก็จริงแต่เวลาเล่นไปด้วยอัดคลิปไปด้วยเนี่ยมันจะกระตุกนะ ผมก็เลยปรับ low แทน อันนี้ขนาดปรับ low ภาพยังสวยได้ขนาดนี้ผมว่ามันก็เจ๋งแล้วนะ ถ้าปรับ high นี่ยิ่งแบบต่างกันเลย แต่ถ้าบวกกับระบบการเล่นที่เปลี่ยนไปจากภาคแรกเยอะเนี่ย หลายคนที่เพิ่งมาเล่นใหม่ๆอาจจะแบบงงเลยว่าเฮ้ยนี่มัน SF แน่เหรอทำไมมันยิงง่ายขึ้นกว่านี้อะ โหนี่รู้สึกว่าเราจะยิงหัวลั่นเป็นว่าเล่นเลย เนี่ยหัวแตกเอาหัวแตกเอานะ hipfire มันแม่นซะขนาดนี้นะ เนี่ย tap เข้าไปนะ ต่อให้เห็นแต่หัวยังไงช่างผมก็ยังยิงโดนได้นะ ปาระเบิดมั่วๆสักลูกหน่อยนะ รู้สึกว่า bot ในทีมเรานี่กลายเป็นตัวประกอบชัดๆอะ <laughs> คือ bot easy มันยิงหัวไม่เป็นนะ แล้ว bot เราใช้ HK417 ซะเลยนะ โอ้กระสุนจะหมดแล้วเก็บปืนซะหน่อยดีกว่า เอา AK 103มาเล่นก็ไม่เร็ว ความรู้สึกระหว่างตอนใช้ SIG กับ AK เนี่ยก็ต่างกันลิบนะ คือ AK มันจะเด้งนิดนึง แต่มันก็นิ่งอยู่ดีนะ แต่เอาเข้าจริงๆเนี่ย AK ไม่จำเป็นต้องแม่นหัวเสมอไปเพราะ ปืนนี้มันมี damage สูงที่สุดในบรรดา Assault Rifle ด้วยกันก็คือมี damage 70 หน่วยนะ ถ้ายิงช่วงอกขึ้นไปประมาณ3นัดก็ตายได้นะ หรือถ้ายิงช่วงท้องก็ประมาณ4นัด อย่างเงี้ย คือถ้านัดแรกยิงไม่โดนหัวให้เล็งตัวไปเลยนะ ยิ่งถ้าเป็น AK 103 รุ่น Mark 3 เนี่ย damage สูงถึง 76 เนี่ย เรียกได้ว่าเอาไปยิงไกลๆโหดมาก แต่การลั่นกระสุนจะช้าลงจนชนิดนี้ว่ายิงแรกเลยประชิดไม่ไหวอะเพราะว่าไม่ทันแดกปืนที่ลั่นเร็วๆนะ ส่วนปืน HK417 นี่ก็แนะนำเหมือนกันนะ กดเคาะแม่นมากเลย ขอแนะนำนะถ้าคุณอยากเล่นฝึกยิงหัวเนี่ย นอกจากปืน SIG 551แล้วเนี่ย ปืนที่แนะนำจริงๆก็จะมีปืน K2 MC แล้วก็ปืน HK417 นะ SCAR-L ก็ด้วยนะ ส่วน AK 103 เนี่ยจะต้องฝึกนิดนึงเพราะว่าแรงดีดมันเยอะกว่า คือมันเป็นปืนที่ค่าการควบคุม recoil ต่ำมาก ยิ่งสเปรย์นี่ยิ่งห่วยเลย ภาคนี้ยอมรับเลยว่า AK สเปรย์ห่วยมาก บานมากเลยนะ โอ้รู้สึกว่าเราจะยิงโดนตัวบ่อยแฮะ แต่มันก็แม่นสักขนาดนี้ เนี่ยพยายามตั้งเป้าเล็งระดับหัวไว้ตลอดนะ ไม่ว่าคุณจะเล่นกับ bot หรือกับคนยังไงช่าง คือท่องไว้เสมอนะ aim for the head แต่บางครั้งถ้าคุณเล่นเก่งเกินไปยิงหัวคมเกินไปเนี่ย คุณจะโดนฝรั่งหรือแม้กระทั่งคนไทยที่มาเล่นนะหาว่าใช้โปรนะ เพราะก่อนหน้าเนี่ยผมก็เคยโพสต์รูปใน Facebook ไปทีหนึ่งนะ ระหว่างเล่นอยู่เนี่ยผมยิงหัวแม่นเกินไปอย่างเงี้ย คือตอนไปเล่นกับคนในโหมด deathmatch เนี่ย อัตราการยิงหัวผมก็ประมาณนี้แหละ อัตราการยิงหัวอยู่ที่ประมาณเกือบ 50% เลยนะ โดนคนไทยพิมพ์เลย Pro DKD DKD นี่ถ้าพิมพ์ไทยก็คือคำว่ากากนั่นแหละ ก็สรุปว่าฝึกยิงหัว bot นี่รอบนี้ก็ยิงได้103ตัวนะ แหมปืนซิกนี่มันดีจริงๆนะ สรุปก็ขอจบ คลิปนี้เพียงเท่านี้นะ อาจจะอัดคลิปของ SF2 แบบมาเรื่อยๆนะ ถ้าผมมีเวลานะแต่ช่วงนี้ผมว่าจะไปทำ Metal Slug 3 เวอร์ชัน Steam กับ ว่าจะซื้อ Garry's Mod มา เล่นนะ เพื่อจะเทียบกับโหมด Prop Hunt ของ Xshot นะว่า ของแท้กับก๊อปเนี่ยมันต่างกันขนาดไหนนะสำหรับผมก็ขอตัวเท่านี้กันนะครับสวัสดีครับ